กลุ่มขนมไทยบ้านนาโพคือหนึ่งในผู้ประกอบการที่ได้เข้าร่วมโครงการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟังก์ชัน ด้วยการฉายรังสีปี 2568 ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดขึ้น
Product ของเรารสชาติดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากจะให้เจ้าหน้าที่มาดูแลในเรื่องของอายุการเก็บรักษาค่ะ เป็นกังวลมากว่าถ้าอายุการเก็บได้ยาวนาน มันจะมีผลต่อเรื่องของเนื้อสัมผัสไหม ว่ามันจะกรอบอยู่เหมือนเดิมไหมเพราะเราห่วงเรื่องของกรอบมากค่ะ
ครูนิดยังเล่าให้ฟังอีกว่าในช่วงแรกที่ตัดสินใจส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมประกวด Product Champion ของจังหวัดมหาสารคามนั้น ยังมีความกังวลเรื่องคุณภาพ โดยเฉพาะความกรอบของปั้นสิบที่อาจจะเปลี่ยนไป แต่หลังจากที่ได้ทดลองและทำงานร่วมกับทีมนักวิจัยจากสทน.เธอก็มีความมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์มากขึ้น
มีอายุการเก็บที่ยาวนานออกไป 5 วันถึง 10 วันเนี่ยค่ะเนื้อสัมผัสก็ยังกรอบอยู่ถ้าเลยกว่านั้นอาจจะมีความนิ่มนิดนึงค่ะถ้า 2 สัปดาห์ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังอยู่ทำให้ผู้บริโภคยังอยู่ในคุณภาพที่เขาอยากทานอยู่
แม้จะเป็นเพียงสินค้าจากชุมชนเล็กๆ แต่กลุ่มขนมไทยบ้านนาโพก็สามารถสร้างรายได้ที่ดีให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน และด้วยความมุ่งมั่นนี้เองทำให้ปั้นสิบของกลุ่มสามารถคว้ารางวัล Product Champion ปี 2568 ในจังหวัดมหาสารคามมาครองได้ในที่สุด
จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านนะคะว่าอาหารฉายรังสีนี้มองทุกคนมองว่าไม่ปลอดภัยจริงๆก็คือปลอดภัยที่สำคัญนะคะ ต้นทุนที่เราลงไปอะค่ะ มันก็ไม่สูญไปทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้ทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอาหารของเราเข้าสู่มาตรฐานสากลมากขึ้นค่ะ